พี่น้องมา
ไงตรงนี้เนี่ยตรงไหนนะ
ทำอะไรกินกันครับวันนี้ เมนูเด็ดวันนี้
ต้มเปื่อยกับปลาเผาเกลือ
อือหือคือสีแสบเนาะ อือหือ เนื้อนี่ อือหือ
ช่ำๆอยู่นาคือเก่า
ฉ่ำๆเลยยาย อื มนี่ครับเตรียมเครื่องเรียบร้อยครับ เตรียม ต้มเนื้อวัว ต้มแซ่บ โหระพาหอมๆพี่น้องกับ ย่างปลาปลาปลาเน้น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 เออ คือสีแซ่บพี่น้อง อ่ะน้อง ต้มเนื้อวัวต้มแซ่บ จวดพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นอยู่นาคือเก่าพี่น้อง นี่ แก้วเลย อืม ไปหอมๆพี่น้อง ต้มแซ่บเนื้อวัว หอมข้าวคั่วหอมโหระพาหือคือสิแซ่บพี่น้อง สดหอนๆ พอมีแห้งพี่น้อง อืม เนื้อวัว แล้วใส่เนื้อลงไปเลย ต้มแซ่บเนื้องัว หอมๆพี่น้อง บรรยากาศดีอยู่ทุ่งนาบ้านเรา อืม จวกเข้าไปพี่น้อง เต็มหม้ออันเนี้ย นังบ้าแต่นี่บ้าเตอ อืม อืม อือคือสีแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อือนี่เรียบร้อย เอ้อหอมครับพี่น้องหอมหอมพี่น้อง ต้มแซ่บเนื้อวัวครับพี่น้อง โอ้โหเข้าท่าเข้าท่าครับกับแกล้มครับ กับแกล้มเราครับอยู่นาคือเก่าพี่น้อง โอ้โหแก้วเลย เติมข้าวคั่วลงไปพี่น้อง กลิ่นหอมหอมครับพี่น้อง หอมหอมพี่น้อง ผงนัวจ้าใส่เยอะอร่อยเยอะเขาว่างั้น หอมหอมใส่หลายแซ่บหลาย เกลือจักหน่อยใส่ลงไป เหยาะน้ำปลาใส่จักหน่อยพี่น้อง กลมกล่อมหอมหอมพี่น้อง เข้าท่าเลยครับ โอ้โหสุดยอด โหระพาลงไปพี่น้อง หอมหอมพี่น้อง จวดเลยใส่ลงไปเลย สุกได้ที่แล้ว หอมหอมพี่น้องหอมหอมพี่น้อง ใส่โหระพาลงไปนี่คือหอมแล้วพี่น้อง อือหือ ใส่โหระพาลงมานี่คือแบบอือหือเข้าท่ามากเลยต้มแซ่บเนื้อวัวพี่น้อง อือหือหอมคักพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ มาเด้อต้มแซ่บเนื้อวัวครับพี่น้องสุกพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง อยู่นาคือเก่าพี่น้องมาเด้อพี่น้อง หอมหอมพี่น้อง สดฮ้อนๆคือสิมีแห้งครับพี่น้อง ต้มแซ่บเนื้อวัวครับพี่น้อง สุกพร้อมเสิร์ฟ อืมเราก็มาปรุงเพิ่มข้างนอกอีกครับใส่ข้าวคั่วเพิ่มจักหน่อย บีบมะนาวใส่จักหน่อยพี่น้องเพิ่มความเปรี้ยวเข้มข้นกว่าเดิมครับหอมหอมมะนาวครับพี่น้อง แล้วก็โรยพริกผงจักหน่อยนี่ อือหือ ขมขมอำลำเหยาะเข้าไปพี่น้องอือหือ หอมคักพี่น้องหอมคักพี่น้อง อือหือพี่น้อง โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง อือหือ อือหือ เข้มข้นครับพี่น้องเข้มข้น ขมหน่อยๆอำลำ อ่า เออแซ่บครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยมาเด้อพี่น้องมาเด้อ โอ้โหหอนๆเลยพี่น้องอยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้องโอ้โห แซ่บพี่น้อง อือหือ แซ่บ อืม ตำน้ำพริกแจ่วครับแจ่วกับย่างปลานิลครับอือหือคือสิแซ่บพี่น้อง กินข้าวฮ้อนๆพอมีแห้งพี่น้อง นี่ครับเตรียมเรียบร้อย
แต่ต้องเอ็ดนู้นอ่ะ
ป่าเรียงบอกไอ้รู้ปรับเนี่ยปรับเด็กปรับ
ตามครับตามตามแรงๆนะครับอ่า ตำพริกแจ่ว ย่างปลาครับพี่น้อง กินข้าวกันขึ้นสิแซ่บ อือหือ แค่พริกกระเทียมก็น้ำพริกก็กินขาดแล้วครับย่างปลานิลครับอือหือ แก้วเลยครับพี่น้อง อ่ะลงเตาได้เลยครับ ทานพร้อมแล้ว เรียบร้อยครับ ใส่ชูรสลงไปเลยใส่เยอะอร่อยเยอะเขาว่างั้น อืม ใส่เยอะอร่อยเยอะ เหยาะน้ำปลาลงไป บีบมะนาวใส่จังหน่อยครับ
ป้า
ให้ออก กลมกล่อมเปรี้ยวๆหน่อย
ป้าดิอาร์ม
นี่ ตอนแรกจะตำพริกสดเอา มันไม่น่าแซ่บเท่ากับน้ำพริก ที่เราคั่วหอมๆเนาะ เจียวหอมๆจังสี่เนาะมันแซ่บกว่าครับพี่น้อง เหยาะปลาแดกจังน้อยพี่น้อง นัวทีนี้นัว หอมหอม พี่น้อง
อีมาลียังแล้วมาลียัง
สุดจริงครับพี่น้องแซ่บ
เงือบบันบุญรู้
พี่น้อง
มาเรื่องบันตีไอ
พอดีกล้องผมไม่มีแฟลชครับแบตจะหมดครับพี่น้องไฟดับ
มาลีมาแถมว่า
เลยไม่ค่อยชัดนะครับ ดูน้ำพริก รสเด็ดเลยครับพี่น้องแซ่บ
ตายห้าคน
ห้าคน แต่ซุปยัง
หอมแล้วครับหอมแล้วครับพี่น้องหอมแล้ว นี่สุดยอดกับข้าวพวกเราวันนี้ อืมมาเด้อพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันกับพี่น้องอยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้อง
ตลาด
คือสีแซ่บ